ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับสำหรับเช้าวันพฤหัสที่สองธันวาคมสองห้าหกสี่ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆอีกเช่นเคยนะครับก็มาอัปเดตน้องลมหนาวให้เพื่อนๆได้ชมกัน อ่ามาลองดู ว่าเขาเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมดูดีๆ อ่า ตรงหน้าผากตรงจมูก คือเข้าใกล้เขาไม่ค่อยได้นะลมหนาว ไม่รอดครับสำหรับลัมปีสกินอ่า ก็คลอดมาได้ประมาณสองอาทิตย์กว่าเรียบร้อย <laughs> ก็ตอนนี้ได้มีเวลาอยู่ดูแลเนาะในส่วนของตังๆอ่าผมไม่ได้มาอัปเดตตังๆจากไปตั้งแต่ผม ไปทำงานได้สัก สองสาม วันน่าจะใช่นะแล้วก็สิ้นลมไปเป็นที่เรียบร้อย ก็ อันนี้มาเหมือนจะลงรอยเดิมนะตอนแรกผมก็ซีเรียสเครียดอยู่เนาะ คือปีนี้ลูกวัวสองตัวเหมือนจะไม่เหลือสักตัวหรือเปล่าแต่พอดูแลไปดูแลมาก็ เหมือนกับจะรอดนะตอนนี้เข้าอาทิตย์ที่สามแล้วน่าจะอาทิตย์ที่สามอ่า น่าจะอาทิตย์ที่สาม เดี๋ยวผมนับก่อน น่าจะใช่ครับประมาณสามอาทิตย์ ก็คือเป็นลัมปีสกินอะ ตั้งแต่ วันที่ อ่ารู้สึกว่าสิบสี่ สิบห้าแถวเนี้ยครับ อ่าประมาณสิบสี่ สิบห้าตอนนี้มันวันที่หนึ่ง สองอาทิตย์เกือบสามอาทิตย์ ก็ใช้ยาหมอไปสี่เข็มอ่ายาหมอสี่เข็มตอนแรกคือกินนมไม่ได้เลยนะครับ ผมก็ซื้อนมยัดกล้วยอ่าเอากล้วยมาปั่นยัดให้กิน คือมันไม่ค่อยชอบให้เข้าใกล้อะครับคือเขาเจ็บอะ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำการดูแล สำหรับลูกวัวตัวน้อย ที่จริงตังๆผมว่าอาจจะตายเพราะยาหมอก็ได้คือผมพึ่งยาหมอเยอะเกินไปนี้ผมก็ได้ไปศึกษากับคนที่เขาเป็นสำหรับวัวที่อายุประมาณเดือนสองเดือนเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ยาหมอนะครับไม่ได้ฉีดไม่ได้ฉีด แล้วของเขาก็รอด ของผมนี้เน้นฉีดอย่างเดียวคือดูแลไม่เป็นไง คือเขาใช้เป็นยาสามัญประจำบ้านนะในส่วนของตัวยาเดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ฟังกันเนาะในคลิปหน้าถ้าต่างๆที่ว่าต่างๆคิดถึงต่างๆจัด <laughs> ถ้าลมหนาวรอดมาลมหนาวรอด ก็ลมหนาวผมจะเน้นเป็นยาสามัญประจำบ้านนะก็จะมีฉีดแค่สี่เข็มในช่วงแรกอ่า ตอนหลังมาผมเป็นยาสามัญประจำบ้านก็ให้ประมาณ สองวันครั้งอ่าสองวันครั้งหรือว่าวันเว้นวันไม่ได้ให้ทุกวันนะครับถ้าให้ทุกวันหมอเขาบอกว่าเสี่ยงที่จะไตพังเนาะ คือเขาตัวเล็กด้วยภูมิคุ้มกันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ก็เหมือนกับจะรอดแล้วนะตอนนี้คือกินนมได้แล้วอ่ากินนมได้กินหญ้าได้เดินแทะเล็มได้นิดๆหน่อยๆอ่า เหมือนจะรอดนะแต่แผลมัน ยังไงมันไม่ใช่แผลหรอก คือตัวตุ่มอ่ะมันยังไม่หายแต่มันก็เริ่มแตกแบบแห้งๆนะ ถ้าจริงอยากจะจับให้เพื่อนๆได้ดูอ่ะ แต่ อือหือ ลมหนาวหยุดก่อน ไหน คือเขาไม่ค่อยให้จับเท่าไหร่อะครับพักหลังเนี่ย ถ้าตอนแรกๆอะให้จับอยู่ ตั้งแต่เขาเป็นแผลเป็นอะไรนี่เขาไม่ชอบให้จับ ขนาดแม่เขาจะเลียเนี่ยคือ เขายังไม่ให้เลียเลยเขาจะกินนมแป๊บๆแล้วเขาก็วิ่งหนีไป อ่าวิ่งหนีไปหาที่นอน ก็ข้อแนะนำอีกอันหนึ่งเนาะที่เห็นผลชัดๆเลย อ่า คือในเรื่องของแดดอย่าให้เขาไปอาบแดดโดนแดดคือถ้าโดนแดดปุ๊บเขาจะทรุดทันทีเลยอ่าเหมือนแบบอาการจะโทรมมากเลย ในการ รักษาเนาะในระหว่างการรักษาอย่าให้เขาโดนแดดต้อง ขังเขาไว้ในคอก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการพาเพื่อนๆมาชมน้องลมหนาวเนาะ อ๋อเหมือนจะรอดเดี๋ยวถ้ารอดจะมาแชร์ว่าใช้ตัวยาอะไรรักษายังไงแบบละเอียดในคลิปหน้า